สวัสดีค่ะ พี่ๆช่อง YouTube นะคะฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะวันนี้สิอยู่กับรถรุ่น XLT นะคะเป็นเกียร์ออโต้เครื่องดีเซล 2,000 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด ราคาค่าตัวอยู่ที่ 944,000 บาทนะแล้วก็มีในส่วนของตัวเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ ราคา 904,000 บาท คันนี้นะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะแล้วก็ใส่ชุดเหล็กด้วยมาดูกันค่ะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ ด้านบนค่ะใส่เป็นสกู๊ปฟิตนะคะทำเป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะแล้วก็ตัด texture เนี่ยในส่วนของตัวพื้นดำด้าน ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นโลโก้มาแล้วก็สั่งทำสีด้วยนะคะเป็นสีพาสเทลนะคะสีส้มพาสเทลแบบนี้สวยงามมากเลยนะคะ แล้วส่วนกระจังหน้าใส่เป็นกระจังหน้า Raptor V6 นะคะตรงสีฟอร์ดสีดำตัดขอบสีส้มนั่นเองค่ะ สีพิเศษเลยนะมีไฟ mini light ให้ 3 จุดนะแล้วก็ตัวในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟแมท ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟ LED นะคะมีในส่วนของตัว daytime มาให้ด้วย ที่เพิ่มเติมใส่เข้าไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวข้อไฟหน้าเพื่อเพิ่มเติมเต็มนะให้กับตัวไฟหน้าให้ดูเต็มและดูแน่นมากขึ้นด้วยค่ะ คันนี้นะคะถอดชายกันชนด้านหน้าตัวรถออกเพื่อที่จะใส่กับตัวชุดแต่งนะที่เป็นชุดงาน Hamer เป็นชุดเหล็ก Hamer ค่ะ ทรงตัวท็อปเลยแบบนี้นะคะมีไฟ double light 2ดวง ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกในตัว และห่วงลากจูงแบบนี้นะคะสามารถลากจูงได้จริงเพราะว่าทำการยึดกับในส่วนของตัวแชสซีตัวรถเรียบร้อยแล้วนะและทำสีด้วยนะคะเป็นสีส้มพาสเทลให้ match กับชุดแต่งนะที่แต่งกับตัวรถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวซีจะพาไปดูด้านข้างนะคะ ตัวนี้เลยนะ ด้านข้างก็ใส่เป็นในส่วนของตัวคิ้วล้อแบบฟันเฟืองนะคะ แบบนี้ 6 นิ้วค่ะพี่ คันนี้เนี่ยซีบอกก่อนนะคะว่ายกความสูงของตัวรถขึ้นไป 2 นิ้ว จุดที่เปลี่ยนเลยนะคะ จะมีในส่วนของตัวปีกนกนะคะ ปรับองศาด้วยนะคะของโยกนั่นเองค่ะ ข้อดีของการใส่ปีกนกก็คือลดปัญหาการกินหน้ายางนะคะทำให้รถได้ balance ขับขี่ได้ดีขึ้นที่สำคัญนะคะ maintenance รถง่ายด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวโช้ค นะ ตัวโช้คเนี่ยใส่เป็นโช้ค ของตัว Pro Fender ตัวท็อปเลยมีในส่วนของ sub tank ปรับ 8 ระดับตัวนี้ได้ถึง 4 ลูกเลยนะคะสามารถปรับความหนืดความนุ่มนะของตัวช่วงล่างเนี่ยได้ถึง 8 ระดับเลยนะคะ อยู่ที่พี่ปรับเลยนะคะ แล้วก็ส่วนล้อเนี่ยใส่เป็นงานของ A Vampire นะคะตัวนี้เป็นล้อสีดำด้านนะคะ offset เนี่ยลบถึง 44 เลยค่ะพี่ แล้วก็รัดกับตัวยางเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวยางคอสมิธนะคะซีรีส์เบอร์ยางอยู่ที่ 33คูณ12.5 R20 ตัวนี้เป็นยาง mud พี่ยาง mud terrain เนี่ยเขาเอาไว้เน้นใช้งานในทางออฟโรดนะคะทางเข้าสวนนะคะวิ่งเข้าไซต์งานนะทางขรุขระเนี่ยจะตะกุยหน้าถนนได้ดีนะคะ ตัวกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยในที่มุมกระจกนะคะ มือจับได้เป็นกุญแจ smart keyless entry นะคะในส่วนของมือจับตัวนี้ก็มีเป็นเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ เบ้ารองมือติดตั้งแล้ว คิ้วกันสาดได้ราวหลังคาก็ติดตั้งเสริมล้อให้แล้วนะคะส่วนบันไดด้านข้างติดเป็นงานของ Hamer นะ ซึ่งบันได ส่วนเดี๋ยวเอาใหม่ถ่ายบันไดใหม่ บันไดด้านข้างนะคะติดเป็นบันไดของ Hamer นะคะเป็นบันไดเหล็กนะทรง Shadow นั่นเองค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตัวกันลื่นมาให้ด้วยตัวนี้เป็นทรายนะคะ มีไฟส่องพื้นเนี่ยที่ได้เป็น LED ด้วย ข้อดีนะคะของการที่ติดบันไดข้างเนี่ยคือมันเป็นเหล็กใช่ไหมพี่ เวลาที่มีเหตุที่ปะทะด้านข้างตัวรถเนี่ยไอในส่วนของตัวบันไดเหล็กเนี่ยมันจะกันก่อนถึงตัวรถมันจะกันให้เราก่อนนะคะ แล้วก็สติกเกอร์คาดข้างตัวรถมีคำว่า Ranger สีส้มด้วยนะคะ มาดูด้านท้ายนะ ด้านท้ายก็ติดเสริมในส่วนของตัว roll bar เหล็กตัวนี้เป็นทรง A แขนสั้นนะคะเป็นงานของ Hamer ทรง Warrior นั่นเองนะ texture สวยมากๆพี่ มีทั้งไฟเบรกโดย3นะคะ แล้วก็ไฟถอยที่เป็น LED เนี่ยมีมาให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายคันนี้ถอดโคมเดิมออกเลยนะของรุ่น XLT ใส่ไฟท้ายแบบ LED นะคะเป็นแบบ Full Option เลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็น LED ทั้งหมดเลยค่ะพี่ ไฟเขาจะคล้ายๆกับรถ Raptor และตัว Wildtrak ตัวท็อปนั่นเองค่ะ แล้วเสริมในส่วนของครอบไฟท้ายไปให้นะ เมื่อเปิดกันลอยนะคะ ไฟเบรกมีให้ด้วยนะ และตัวนี้เป็นฝาครอบท้ายเว้าโลโก้ มีในส่วนของตัวกล้องมองหลังด้วยนะคะ และในงานฝาครอบท้ายเนี่ยจะทำสีด้วยพี่ สีดำนะคะ ตัดขอบเป็นสีส้มนั่นเองสวยมากๆเลยนะ ด้านท้ายได้ดูโดดเด่นเลยนะคะ ที่เสริมหล่อในส่วนของตัวนี้คือเป็นอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger สีดำนั่นเองค่ะพี่มาดูในตัวของกันชนด้านท้ายตัวนี้เป็นงานของ Hamer นะคะ Nova Series นั่นเอง ตัวนี้เป็นเพจกันลื่นนะคะ มีไฟถอยได้เป็น LED นะ แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนก็ได้เป็น LED ด้วยนะ เห็นช่องรูๆแบบนี้ อนาคตพี่ๆสามารถไปติดบอลลากปากนกได้ แล้วรุ่น XLT เนี่ยเขามีในส่วนของโหมดปรับการขับขี่นะ โหมดลากพ่วงนะคะ ก็เวลาที่พี่ลากพ่วงนะคะ รถบ้านหรือเจ็ตสกีนะคะ ต่างๆเลยที่ต้องลากพ่วงนะ พี่ปรับไปที่โหมดลากพ่วงจะได้พี่ขับขี่ได้ดีขึ้นนะ แล้วก็control รถได้ดีขึ้นด้วย เดี๋ยวสิจะพาพี่ๆทุกท่านนะไปชมภายในของรุ่นนี้กันว่าน่าใช้ขนาดไหนนะคะ มาดูเลยค่ะ เปิดเข้ามานะคะนี่เลยค่ะ ภายในนะของรถรุ่น XLT นะคะ ได้ปุ่ม Push Start ไฟหน้าออโต้นะคะลดแสงหน้าเรือนไมล์นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ระบบ e-pass มี multifunction ที่พวงมาลัยด้วย ตั้งความเร็วและความเร็วได้ที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้แล้วก็หน้าเรือนไมล์นะได้ขนาด 8 นิ้วเป็นดิจิตอลด้วยค่ะ จอกลางนะคะได้ขนาด 10.1 นิ้ว เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะแล้วก็สามารถสั่งสตาร์ทรถระยะไกลได้ ไม่ว่าพี่อยู่ไม่ว่าพี่อยู่ที่ไหนของบนโลกนี้นะ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตนะพี่สามารถสั่งงานสตาร์ทรถได้จากหน้าจอมือถือเลยค่ะ แท่นชาร์จไร้สายก็มีมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ และในส่วนของตัวโหมดปรับการขับขี่ก็มีมาให้ด้วยค่ะ มีโหมดประหยัดนะคะ โหมด มีโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงนะคะแล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะส่วนเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้6 speed มีกึ่ง manual ให้เล่นด้วยนะคะข้อดีของตัวกึ่ง manual ตัวนี้นะคะเวลาขึ้นเขาลงเขาใช้เกียร์ต่ำนะพี่สามารถปรับได้เลยค่ะนี่เลยเนาะก็จะเป็นภายในนะคะของตัว XLT นะคะตัวนี้เกียร์ออโต้น่าใช้มากๆเลยนะถ้าสนใจอยากได้รุ่นนี้แล้วก็อยากแต่งแบบนี้นะคะสามารถสอบถามสิได้นะคะได้ที่เพจ Ford สิรินะคะหรือสายด่วนโทรตรงหาสินะคะได้ที่เบอร์ 083-516-9832 ยินดีนะคะให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษาในการแต่งรถทุกท่านนะเพราะว่า4ประตูเนี่ยแต่งได้หลายแบบเลยนะคะอยากได้แบบไหนนะบอกได้นะคะฝากกดติดตามกด Subscribe นะเป็นกำลังใจสิด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคลิปรถสวยๆต่อไปนะยังไงรีวิวนี้สิขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ